ใครหรือใคร กำหนดมา
เฮียเฮียซื้อของหน่อยค่ะ
อ้าวเอาอะไรยุพา
เอาฝักบัวอาบน้ำให้ฉันหน่อยเฮียที่บ้านฉันน่ะเสียอีกแล้ว
ฝักบัวอาบน้ำนะได้ได้
นี่เฮียฉันน่ะไม่ได้ชื่อยุพาแล้วนะฉันน่ะไปเปลี่ยนชื่อมันแล้วเฮียเป็นอมราพรเก๋ไหมเฮีย
ตั้งแต่ รู้จักลือมานี่ลือเปลี่ยนชื่อเป็นว่าเล่นเลยตั้งแต่สมศรีสมศรีมาเป็นมายุรีมายุรีมาเป็นยุพานี่มาเปลี่ยนเป็นอัมพรพรแม่เรียกยากจังเลย
อมราพรจ้ะเฮียอมราพรนี่ก็ฉันน่ะไปดูหมอมานะสิเฮียหมอนะบอกว่าฉันนะจะมีเคราะห์ใหญ่ต้องไปเปลี่ยนชื่อเสริมดวงแก้กรรมที่จริงนะตัวฉันเองนะเฮียก็ไม่ได้ อยากจะเปลี่ยนชื่อหรอกเฮียถ้าหมอไม่ทักนะว่าฉันมีกรรมเก่าตั้งแต่ชาติปางก่อนนู่นน่ะติดตัวมาก็เลยต้องไปเปลี่ยนชื่อเสริมดวงแก้กรรมมันถึงจะหมดนะเฮียนี่ว่าแต่เฮียไม่คิดจะไปเปลี่ยนชื่อดูบ้างเหรอเผื่อกรรมเก่าที่ติดตัวเฮียมาจะได้หมดไงเฮีย
แม่ยุพานี่มัวหรือเปล่าเปลี่ยนชื่อแล้วแก้กรรมได้
อ่ะคุยกันเพลินแล้วเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเฮียฝักบัวเนี่ย
200 บาท
อ่ะ200นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะเฮีย200
โอเค200
ว่าแต่เฮียอย่าลืมไปเปลี่ยนชื่อนะมันแก้กรรมได้จริงๆนะเฮียเผื่อดวงเฮียมันจะดีขึ้นฉันไปแล้ว
อืม
อ่ะ
กับชื่อเสียงเหรอครับ คือตอนแรกเนี่ย
เคนกินข้าวลูก
เข้าใจว่า เราให้อะไรคนไป
ครับมา
เราควรจะได้อะไรกลับมา คนเขาต้องการอะไรจากเรา สิ่งที่เราให้ได้เราก็จะให้ เพราะเราก็เรียกว่าเป็นคนของประชาชนนะ ก็ไม่ได้เป็น pop star ที่ happy กับแฟนๆตลอดเวลาแต่ว่าก็ ไม่ได้เลวร้ายแล้วก็ไม่เคยหยาบคายใส่คนที่เข้ามา คุยหรือว่า มาขอสิ่งที่เขาต้องการอะไรเงี้ย แล้วก็พอตัดเรื่อง
ป๊า กินข้าว
อืม
บ้านทำกับข้าวเสร็จแล้ว
อืม
อ้าวเฮียกินข้าว มาเอาจานให้ครับ
นี่คุณจำยุพาได้ไหมที่เขาอยู่ในหมู่บ้านเราอะที่เข้ามาซื้อของร้านเราบ่อยๆ เขาเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะ
อืม
ตั้งแต่รู้จักเข้ามาเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อมา3-4 ครั้งแล้ว ครั้งนี้ก็รู้สึกจะเปลี่ยนเป็นอมราพร
โอ้โหเปลี่ยนเป็นอมราพรเลยเหรอแล้วเขาเปลี่ยนทำไมอะเฮีย
เห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนชื่อแล้วแก้กรรมได้
เออ แล้วเฮียว่าไงอะ
เฮียว่าไม่จริงหรอก
เออ เฮียหน้าของอย่างเนี้ยมันก็แล้วแต่คนเชื่อ เขาคงมีกรรมเก่าของเขาแหละ เขาถึงได้ต้องเปลี่ยนชื่อกันบ่อยๆของแบบนี้นะ อืม อ่ะกินกินกิน
แต่เฮียว่าไม่จริง
วันนี้จะทำสีอะไรดีคะเจ๊หง
มีสีอะไรมาใหม่ๆบ้างวะล่ะฉันเบื่อสีเก่าๆหมดแล้ว
ก็มีสีเนี้ยค่ะจะเป็นสีใหม่เป็นกากเพชรใสๆนะคะ
เออ
เอาสีอะไรรองพื้นดีไหมคะ
หาสีที่มันเข้ากับชุดเจ๊หน่อย
สีนี้ไหมคะ
เจ๊หง เจ๊หงเชื่อเรื่อง เปลี่ยนชื่อแล้วแก้กรรมได้ไหม
อุ้ยเปลี่ยนชื่อมันจะไปแก้กรรมได้ยังไงเรื่องแบบเนี้ยไม่มีหรอก ฉันไม่เชื่อหรอกจ้ะ
ที่บ้านหนูนะคะเชื่อหมอดูมากทั้งแม่ทั้งพี่สาวเลยค่ะเชื่อมากๆค่ะยอมเปลี่ยนชื่อไม่รู้กี่รอบเลยค่ะ
อ้าวแล้วแม่เธอก็เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนค่ะ
แล้วเขาเปลี่ยนทำไมอ่ะ
แม่เขาอยากให้นี่นะคะให้ดวงดีขึ้นเขาเชื่อเรื่องพวกนี้ค่ะ
เออแล้วแม่เธอก็เปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมาตั้งสองรอบ
แหม
แหม ตาก็ไม่เชื่อนะ อยากรู้เชียว
แหมก็มันไม่ใช่เรื่องของใครที่ไหนเรื่องของยายจิ๋มเขาเรื่องที่บ้านฟังว่าจะเป็นอะไรไปล่ะ
ใช่ค่ะแม่หนูนะคะเปลี่ยนชื่อค่ะจากวารุณีนะคะเขาเกิดวันจันทร์หมอดูไปทักว่าชื่อนะคะมีวอแหวนไม่ดีแม่เขาก็เลยไปเปลี่ยนค่ะเป็นกรกนกพอไปโรงพยาบาลนะคะไปตรวจสุขภาพหมอเรียกค่ะหมอบอกว่าคุณกรกนกประมาณเนี้ยค่ะไปตั้งแต่7 โมงหมอเรียกทั้งวันไปนั่งอยู่จน5-6 โมงไม่ได้เข้าไปค่ะ
อ้าว
พอเดินไปถามหมอหมอบอกว่าเรียกตั้งแต่8 โมงค่ะ
เฮียทำอะไรอ่ะ
ก็รายรับรายจ่ายอ่ะ
นี่ฉันซื้อกระเป๋าใหม่ๆมาเฮียเพิ่งถอยมาวันนี้เลยนะสวยเปล่า
อืมอืมสวยสวย
แหมเฮียสนใจหน่อยสิฉันอุตส่าห์เพิ่งไปถอยมาเลยนะเนี่ย
อืมแล้วเท่าไหร่ล่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอกเฮียแค่200,000เอง
200,000นี่คุณ2 เดือนแล้วนะรายจ่ายเรามากกว่ารายรับอ่ะ
สงสัยปีนี้ไม่คงเป็นปีชงของเรามั้งเฮีย เออ เฮียลองไปทำพิธี ไอ้ที่เขาว่าอะไรอะสะเดาะเคราะห์แก้กรรมดูไหมเฮีย หรือจะลองไปเปลี่ยนชื่ออย่างที่ยายุพาเขาแนะนำอ่ะ
ป๊า ใครชื่อโชคอนันต์อะ นามสกุลเหมือนบ้านเราเลย
อ๋อชื่อป้าเองล่ะระยะนี้ป้าดวงไม่ดีมาเลยชวนป้าไปเปลี่ยนชื่อ
ทำไมต้องร้องไห้ด้วยอะป๊า
ร้องไห้อะไรอะ เนี่ยเหรอ ก็หั่นหอมอยู่ ช่วงเนี้ยไม่รู้บ้านเราเป็นอะไรมีแต่เรื่อง มีคนเขาทักนะว่ามันเป็นเพราะกรรมเก่า ให้ป้าเองไปเปลี่ยนชื่อ ไปเปลี่ยนแล้วก็ไม่เห็นมันจะดีขึ้นสักที ทำไมค้าขายก็ยังไม่ดี เนี่ยเช็คลูกค้ายังจะมาเด้งอีกเนี่ย
ใคร หรือใคร กำหนดมา
พระศาสดาได้ตรัสไว้ว่า ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ชีวิตของมนุษย์ที่ดำเนินไปเนี่ยสุขทุกข์ที่เกิดขึ้น หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ คนเหล่านั้น นะ ไม่ได้เกิดเพราะดวงดาวไม่ได้เกิดเพราะว่าการเปลี่ยนชื่อเสียง นะหรือตัวเลขหรือวันเวลา แต่พระองค์บอกว่า เกิดเพราะว่ากรรมของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม กรรมคืออะไรก็คือ กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ที่เขาทำ หรือเขาทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต พระองค์บอกว่าเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีนั้นก็คือสัตว์เหล่าใดเนี่ยประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีของเธอ เราทำกิจการงานใดๆจะเจริญรุ่งเรือง ก็ต้องอาศัยการกระทำทางกายทางวาจาทางจิตของเรา นะไม่ได้เป็นไปตาม ดวงดาวการเปลี่ยนชื่อตัวเลขหรือวันเวลาใดๆนะอันนี้คือสิ่งที่พระศาสดาได้บัญญัติว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นไปตามกรรม
เกิดตั้งอยู่ก็ดับไป ใครหรือใคร กำหนดมา